เมื่อปี2อ3 1กอม็ถามผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนั้นเป็นผู้ว่านิพนบุญยพัรโรท่านก็ได้ออกมาประชุมกลุ่มออกมาประชุมกลุ่มสัจจี แล้วก็ถามว่าอยากจะทําอะไรกันท่านจะได้ส่งเสริมทีนี้ก็ตอบกันว่าอยากจะทํากระเป๋าย่านริเอาต่ออีกอากรมาประชุมกลุ่มสตรีหรือเจ็ดครั้งเราเสมมาประชุมเป็นพัฒนากรอ,อยู่แล้วก็ได้จัดการตั้งกลุ่มขึ้นกลุ่มนี้เมออื่อพศ2531งานจัดสารย่านริเอาเป็นอัตกรรมพื้นบ้าน ของชาจังหวัดนครศรีธรรมราชที่มีมาตั้งแต่นั้นเดิมเครื่องใช้ของใช้พื้นเมืองที่ทำจากย่านลิเพาตั้งแต่โบราณเช่นกระเช้าปบ่ากรองยาเส้นผ่านย่านลิเพาเป็นเฟิร์นเถาชนิดหนึ่งชอบขึ้นในดินทรายบริเวณที่มีความชื้นสูง ใบมีลักษณะเล็กยาวปลายมีแฉกปลายติดจิงจกเถาของย่านริภาเมื่อนำมาลอกออกจะได้เปลือกเป็นเส้นบางๆแต่เหนียวเวลาสารจะต้องให้หวายปันเป็นเส้นตรงตั้งโครงภายในแล้วจึงใช้เส้นลิภาตักพันคับหวายขึ้นมาเป็นรูปทรงตามความต้องการ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงมีพระราชดำริให้ครูสอนการสารย่านลิเพามาร่วมสอนในโครงการศิลปาชีพจนกลายเป็นสินค้าอัตกรรมที่เชิดหน้าชูตาของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชย่านลิเพาหรือลิเพาเป็นเฟิร์นเผาชนิดหนึ่งในตระกูลไลโกเดียง เจนไลโคเดียมเฟรกโซซัมซึ่งเป็นริปเฮลขนาดใหญ่และไลโคเดียมเซอร์ครินเนตท่ำซึ่งเป็นริปเฮลหางไก่พบมากต่างตอนใต้ของประเทศไทยย่านริปเฮลเป็นวัสดุสำคัญสำหรับงานสารเช่นกระเ๋าย่านริปเฮลเล่ากันว่าการใช้ประโยชน์จากย่านริปเฮาเริ่มขึ้นต่างตอนใต้ของประเทศไทย อันเป็นแหล่งกาเนิดของย่านลิเผาได้มีการพบเครื่องจักสารย่านลิเผาที่เก่าแก่แต่เมืองนครศรีธรรมราชจึงสันนิษฐานว่าความรู้ในการจักสารย่านลิเผาคงจะเริ่มต้นขึ้นในต่ามกลางความเจริญของเมืองนครศรีธรรมราชในยุคต้นรัตนโกสินทร์แล้วจึงแพร่หลายเป็นที่นิยมในกรุงเทพในราวรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราช ศิละปะการประดิษฐ์ตกแต่งย่านลิเพาได้พัฒนาขึ้นในระดับสูงมีการตกแต่งกระเป๋าย่านหมากลิเพาด้วยโลหะหรือวัสดุมีค่าเช่นทองคำํำนาคเงินและอาช้างกานจักสารย่านลิเพาในจังหวัดนครศรีธรรมราช ถือได้ว่ามีกลุ่มคนที่มีฝีมือและชื่อเสียงในเรื่องของเครื่องจักรสารย่างริเผาอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งล้วนแต่มีเอกลักษณ์และความงดงามโดดเด่นเฉพาะกลุ่มกันไปซึ่งล้วนแต่เป็นแหลง่งผลิตสินค้าที่ขึ้นชื่อของจังหวัดในฐานะเป็นโอทอประหับ5ดาว การน,นำยานริโพามาดัดแปลงเป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆส่งผลให้ชาวบ้านมีไรายได้หลักจากการทำผลิตภัณฑ์ยานลิเพาตกเดือนละหลายพันบาท อาจาราย์อาจนักเรียนที่ได้ไปเยี่ยมชมกิจาการของคุในวันนี้ให้รู้วิธีการขั้นตอนต่าง,างๆ,ๆของการทำอากํากำไรขอมือแล้วก็ยังได้รู้ถึงขั้นตอนของการทํากระเป๋าว่าว่ามาได้อย่างไรนะคะ่วนภูมิปัญญาที่ได้วันนี้นะคะก็ะมีอะไรนคะอย่างเช่นกาไรแล้วก็แม่กระผมเป็นใคอยู่นี่นะคะฝากความเพียงงคนนี้นะคะคค